นี่เขาบอกว่าเล่นไฟระดับประเทศ นี่นะครับดูที่ว่าควงแบบนี้ครับว่องไว นี่ ควงเป็นเลข8นี่ครับก็เล่นไฟระดับปรมาจารย์ ระดับปรมาจารย์ระดับประเทศ
เรามาชมนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนักควงไฟ เรามาชมฝีมืออาจารย์กันก่อน น้องๆหนูๆนะครับสามารถรับชมได้นะครับห้ามลอกเลียนแบบเลยนะครับ เป็นความสามารถเฉพาะตัวมีการฝึกฝนมาอย่างดี และต้องขอขอบคุณนะครับ เทศบาลนครราชสีมานะครับ และท่านนายกนะครับคุณประเสริฐบุญชัยสุข นะครับ ที่สนับสนุนนะครับ งานโชว์ดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนครราชสีมาได้รับชม ไฟมันแรงนะครับสูงแค่ไหนนะครับขอเสียงตบมือ ถูกใจก็สามารถตบรางวัลกันนักแสดงเราได้นะครับ และขอประกาศข่าวดีนะครับ งานเทศกาลตรุษจีน 29 30 31แล้วยังมีต่อนะครับวันที่1วันที่2นะครับ ถวายแด่ศาลเจ้าพ่อพระเพลิงนะครับ โดยทีมงานของผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกท่านนะครับและ ผู้ที่เสียงตึงนะครับ ที่ทำการแสดงต่อในวันที่1วันที่2เอาละครับเรามาดูศิษย์กับอาจารย์นะครับตอนนี้ เป็นไง ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับมีการฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับ ฝึกจนเชี่ยวชาญในการแสดงแล้วนะครับ ไฟมันร้อนอย่าเล่นกับไฟนะครับ ควงจนไฟดับกันเลยทีเดียวนะครับ เรียบร้อยครับเสียงตบมือ ยังไม่จบนะครับเรามาชมนะครับชุดไฮไลท์ มาชมชุดไฮไลท์ของเรา คุณแม่น้องนะครับตอนนี้น้องอยู่ เรามาชมกันต่อ ควงกระบองไฟนะครับ โชว์กระบองคู่กันเลยครับตอนนี้ เรามาชมกันต่อนะครับขอเสียงตบมือ เรามาชมลูกมะพร้าวนะครับตอนนี้ ไฟมันร้อนนะครับ เสียงตบมือ เรามาชมกันต่อนะครับ โอเสียงตบมือ แล้วจบไปแล้วครับ เรามาชมกันต่อนะครับยังไม่จบ บอกผลขึ้นต่อเลยครับ X.4X X.6 เรามาต่อเลยพญามังกร
ครับวันนี้ก็มาชมพญามังกร นะครับของสมาคมอุปการกรจีนแห่งประเทศไทย นะครับเป็นมังกรไฟ นะครับเดี๋ยวมาดูครับพญามังกรวันนี้จะขึ้นพันเสา นะครับมีการแสดงนี้เป็นประจำทุกค่ำคืน วันนี้ก็เป็นคืนวันที่2เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมอีกหนึ่งคืนนะครับนะ ยังมีการแสดงแบบนี้อีกหนึ่งคืน ไม่ว่า ลูกแก้วจะไปทางไหนนะครับพญามังกรนั้นจะตามไปทางนั้น นะเพราะว่าตามเพื่อไปแย่งชิงลูกแก้ววิเศษ นะครับจากนาจา เดี๋ยวชมพญามังกรเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้สมมติว่าเป็นมหาสมุทร โอ้วันนี้ มังกรเราตัวยาวนะครับอาจจะคับแคบ <laughs> มาแล้วครับหาง นะครับส่วนหางนี่กำลังเลื้อยมา ดูได้ว่าเขาจะเลื้อยมานี่มาลอดหัว นาจาก็หลอกล่อให้หางครับตอนนี้หางวิ่งตาม วิ่งตามลูกแก้ววิเศษ เดี๋ยวมาดูครับนี่นักแสดงหัวของเรานี่พลิก นะครับพลิกตัว เปลี่ยนมาทางซ้ายบ้าง แล้วก็ลอดหัวนะครับ ส่วนหางลอดหัวนะครับ มาดูครับส่วนหัวทรงพลัง นะครับพลิกหัวนี่โอ้โห สุดยอด ไปแล้วครับวิ่งไปลอดหางแล้วครับ นะครับเป็นมังกรไฟครับตัวนี้ยาว40 เมตร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันอีกหนึ่งคืน วันนะครับ แล้วก็ทางด้าน อุปรากรจีนนะครับ เดี๋ยวจบจากมังกรนะครับ มาชมด้านหน้าเวทีกันต่อ เขาว่าเป็น อุปรากรจีนหรือว่าการแสดงงิ้ว นะครับเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวพูดไทยครับภาคไทย
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีชุดกวนอิมพันมือนะครับ มาชมกันนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้ควงไฟจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ แล้วจะบอกข่าวดีว่า เทศบาล ต้องขอขอบคุณท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุขนะครับ ที่ นครราชสีมาที่จัดกิจกรรมดีๆมาสำหรับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมงานตรุษจีนทุกๆปี แล้วก็ยังมีต่อไปอีก2 วันนะครับ วันที่1และ2ซึ่งทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัด รวมกับคณะกรรมการเสียงตึงนะฮะหลักเสียงเสียงตึงนะครับ ได้จัดงิ้วถวายเจ้าพ่อไฟนะฮะเจ้าพ่อไฟที่เพิ่งบูรณะเสร็จนะครับ อีก2 วันนะฮะเท่ากับว่าวันที่1 2 กุมภาพันธ์ขอให้พ่อแม่พี่น้องมารับชมนะครับ ยังมีการแสดงสนุกๆนะครับ อีก2 วันนะครับ
วันนี้พญามังกรลุยไฟนะครับ สวยงามแบบนี้ครับ ปรบมือดังๆให้พญามังกรด้วย โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว นะครับ สมาคมอุปรากรจีนแห่งประเทศไทย นะครับโดยบอสใหญ่ของเราครับเพียงแต่งิ้วเซ็นเตอร์ นะเมื่อคืนบางท่านก็ได้รับหนวดมังกรไปบ้างแล้ว นะครับท่านใดยังไม่ได้หนวดมังกรเดี๋ยวมารับหนวดมังกรนะครับ เขาบอกว่าหนวดมังกรนี่สามารถขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายได้ นะครับนำไปผูกข้อไม้ข้อมือบุตรหลานของท่าน ตื่นกลางดึกร้องไห้กระจองงองแงไม่ทราบสาเหตุ เอาไปผูกข้อไม้ข้อมือเอาไว้ หรือจะไปผูกกระจกส่องหลังรถยนต์ หรือจะว่าไปติดไว้ที่บ้าน พลังงานที่แอบแฝงอยู่โดยที่ท่านมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เดี๋ยวมารับหนวดมังกร แล้วก็เป็นธรรมเนียมจีนนะครับ นำหมากเปาใส่ปากมังกรนะครับ แล้วก็รับหนวดมงคล ไปผูกข้อไม้ข้อมือบุตรหลาน นะครับหรือว่า ไปผูกกระจกส่องหลังรถยนต์ เดินทางดึกดึกเดินเดินขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ เขาบอกว่าหนวดมังกรสามารถขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายต่างๆเอาละครับนักแสดงเราปีนเสาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมชุดมังกรเบิกฟ้ามหามงคล นะครับในเทศกาลตรุษจีนครับโคราช ยิ่งใหญ่อลังการ เป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้เป็นปีที่คืนที่สอง ของงาน ขอบพระคุณเทศบาลนครนครราชสีมา นะครับที่ ท่านนายกประเสริฐ บุญชัยสุข นะครับท่านนายกประเสริฐบุญชัยสุข มอบการแสดงแบบนี้ให้พี่น้อง นะครับได้รับชม